สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ วันนี้อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยาม กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวราศีธนูค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านนะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 63 ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างก่อนอื่น อาจารย์ขอเปิดไพ่กันก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ และขอต้อนรับผู้ที่เข้ามาใหม่ นะคะ ขอต้อนรับผู้ที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการทำบุญนะคะ ขอบุญกุศลหนุนนำให้ชาวราศีธนูนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมดั่งความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ประสบแต่สิ่งที่เป็นความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก่อนอื่นเลยอาจารย์ขอพูดถึงในส่วนของภาพรวมดวงชะตาชาวราศีธนูกันก่อนนะคะสำหรับในเดือนนี้อาจารย์มองว่าดวงชะตาของคุณดีมากๆนะคะ มีดวงโชคลาภความสำเร็จนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสำหรับใครที่ติดขัดปัญหาในเดือนที่ผ่านมานะคะ เจอมรสุมหนักในช่วงโควิด เดือนตุลาจะเริ่มที่จะมีโชคดีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับใครเจรจาแล้วติดขัดอาจารย์มองว่าเดือนนี้จะเจรจาราบรื่น อันดับแรกเนี่ยอาจารย์ขอพูดถึงในส่วนของคนที่สมัครงานนะคะ เดือนนี้คุณจะมีโชคดีทางด้านของการงานนะคะ ความมั่นคงทางด้านการงานเริ่มที่จะมาแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานที่นะคะ คุณพึงพอใจหรือว่าตรงกับสายงานที่คุณต้องการนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่านะคะ ผลตอบแทนค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คุณสามารถที่จะมีรายได้เข้ามาดูแลในเรื่องของครอบครัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นสภาพการเงินในบ้านในครอบครัวของชาวราศีธนูในเดือนนี้จะเริ่มมีแนวโน้มที่ดีนะคะ จะเริ่มมีการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่ทำงานประจำอาจารย์บอกเลยว่า เดือนนี้เป็นเดือนของการที่คุณต้องมีการวางแผนในเรื่องของการงานนะคะ การวางแผนดีจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ การคิดการอ่านสิ่งใดก็ตามนะคะ การทำสิ่งใดก็ตามอย่าใจร้อนนะคะ ขอให้มีความรอบคอบเอาไว้ก่อน เดือนนี้คุณจะมีที่ปรึกษาดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเจรจานะคะ เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีนะคะ ขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะและที่สำคัญคุณจะมีคู่คิดที่ดีมากๆนะเรียกได้ว่าเดือนนี้จะมีกัลยาณมิตรที่ดีแล้วเขาเป็นคนที่เก่งนะคะคุณจะได้รับคำแนะนำนะคะหรือจะได้รับนะคะการชี้แนะแนวทางไม่ว่าจะเป็นในด้านของการทำงานหรือทำธุรกิจนะคะดังนั้นเดือนนี้อาจารย์มองว่าความสำเร็จเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากๆสำหรับใครนะคะที่รอคอยในเรื่องของการบรรจุงานการโยกย้ายงานนะคะหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจารย์บอกเลยว่าคุณจะมีข่าวดีนะคะในด้านของการงานนะมีข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่เลยเดือนนี้มีเกณฑ์สูงมากๆที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบบรรจุได้นะคะถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีธนูนะคะสำหรับในเรือนปุตตะลูกน้องในเดือนนี้เขาเรียกว่ามีน้ำอดน้ำทนนะคะขยันและมีความมุ่งมั่นนะคะอาจารย์มองว่าเขาตั้งใจทำงานนะคะตั้งใจทำงานแต่อาจจะมีบางส่วนที่ค่อนข้างที่จะดื้อหน่อยนะคะมีบางส่วนที่มีความมั่นใจหรือความคิดเห็นที่นะคะมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยเดือนนี้อาจจะต้องแชร์ในเรื่องของความคิดความอ่านหรือวางแผนร่วมกันมากยิ่งขึ้นอาจารย์มองว่าถ้าเราเปลี่ยนมุมมองนะ จากการที่เรามองว่านะ การคิดต่างไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะการคิดต่างเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์กันว่าการคิดต่างของเขาเนี่ยเขาคิดไปในมุมไหนนะคะมันสามารถที่จะปรับจูนกันได้หรือเปล่าอย่างที่บอกว่าเรือนกัมมะนะคะอาชีพการงานในเดือนนี้อาจจะต้องมีการร่วมกันคิดร่วมกันวางแผนไม่ใช่เดือนที่จะ one man show นะคะเดือนนี้ต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะคุณถึงจะรอดนะคะสำหรับการทำงานนะคะในเดือนนี้อาจจะมีคนอิจฉาริษยาหรือมีคนที่จะนะคะคิดที่จะหักหลังเราหรือคิดที่จะขัดแย้งเราเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยให้นะคะวางแผนการงานให้ดีเตรียมข้อมูลให้ดีแล้วก็อย่าใจร้อนนะคะเรือนลาภะนะอย่าใจร้อนนะคะหรืออย่าคิดอะไรที่นะคะหุนหันพลันแล่นอาจารย์มองว่าเดือนนี้อาจจะมีบททดสอบเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างกดดันเรานะคะหรือพยายามพูดจาอะไรที่ทำให้เราเสียความมั่นใจซึ่งอาจารย์มองว่าอย่าไปสนใจเลยค่ะนะคะขอให้คุณตั้งใจที่จะทำนะคะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าเราอาจจะเหนื่อยหน่อยในเดือนนี้แต่อาจารย์มองว่านะคะความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ สำหรับในเดือนนี้อย่างที่บอกนะคะอาจจะเหนื่อยในการที่จะควบคุมดูแลการงานหรือในเรื่องธุรกิจการค้าก็อาจจะต้องลงไปลุยเองแต่อาจารย์เชื่อว่าความมั่นคงในด้านของหน้าที่การงานหรือความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ มาดูสำหรับในเรื่องของความรักกันบ้างเรือนปัตตานีคู่รักคู่ครองนะคะ อาจารย์มองว่าครอบครัวของทั้งสองฝ่ายนะคะมีเกณฑ์ที่จะเชื่อมสัมพันธไมตรีกันมากยิ่งขึ้นคุณมีเกณฑ์ที่จะนะคะได้รับการยอมรับจากครอบครัวของแต่ละฝ่ายนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการที่แต่ละฝ่ายผู้หลักผู้ใหญ่พูดคุยกันในเรื่องของการแต่งงานข่าวดีหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับในด้านของเรือนมรณะนะเดือนนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของข้อเข่าปวดเข่าปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะดังนั้นเนี่ยทำงานหนักนะคะอาจจะต้องพักผ่อนหาเวลารีแลกซ์นะคะบางทีการที่เราเคร่งเครียดจนเกินไปอาจจะทำให้เราเหนื่อยล้านะคะหรืออาจจะทำให้เราปวดตึงกล้ามเนื้อได้ยืดเส้นยืดสายหน่อยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ อาจารย์ขอเจาะลึกในด้านของการงานกันบ้างนะคะ การงานดีมากๆนะคะเดือนนี้อาจารย์ขอเริ่มต้นสำหรับคนที่สมัครงานก่อนนะคะเดือนนี้คุณจะได้เริ่มงานใหม่นะคะมีงานที่มีความมั่นคงนะคะและได้ผลกำไรเป็นที่น่าพอใจซึ่งอาจารย์มองว่าการที่คุณไปสัมภาษณ์งานการที่คุณไปเจรจาหรือเริ่มที่จะทำงานเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าคุณจะได้รับไมตรีที่ดีจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีคอยให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือและที่สำคัญเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่มีนะคะงานที่เสริมเข้ามาด้วยในเวลาเดียวกันนะคะอย่างเช่นการได้งานประจำและอาจจะมีงานเสริมเข้ามาด้วยดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสของการงานที่มีความรุ่งเรืองแล้วก็เริ่มที่จะการเงินดีขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเริ่มที่จะวางแผนในการพัฒนางานของตนเองสำหรับใครที่นะคะสอบบรรจุงานอาจารย์บอกเลยว่าคุณจะได้รับตำแหน่งที่คุณพึงพอใจใครที่สอบโยกย้ายเอาไว้นะคะแน่นอนคุณจะได้รับข่าวดีนะคะเป็นข่าวดีของที่บ้านนะคะได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ยื่นผลงานเอาไว้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้รับนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงยิ่งขึ้นและการเงินก็จะดีตามมาด้วยและลำดับต่อมานะคะสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจนะคะเดือนนี้เริ่มที่จะมองหานะคะโอกาสในด้านของการต่อยอดธุรกิจการค้านะคะจะมีคนยื่นมือเข้ามาสนับสนุนนะคะจะมีคนที่จะคอยนะคะให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือในเรื่องของการวางแผนธุรกิจการค้าดังนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าเดือนนี้คุณมีโชคใหญ่ดังนั้นเนี่ยนักธุรกิจหรือนะคะคนที่ทำค้าขายในเดือนนี้ผลกำไรเป็นที่น่าพอใจแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะเดือนนี้เขาเรียกว่า จะมีโครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่เข้ามาทำให้คุณมีโอกาสของการที่ 1 มีชื่อเสียงนะคะ 2 การเงินเริ่มที่จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยอาจารย์ถือว่าเป็นโชคดีทางด้านการงานมากๆสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ สำหรับสถานการณ์ความรักคนโสดนะคะอาจารย์ขอพูดถึงในส่วนของคนโสดสนิทกันก่อนนะคะสำหรับในเดือนนี้อาจารย์มองว่าชาวราศีธนูนะอยู่ดีๆก็มีเกณฑ์ตกหลุมรักใครบางคนแบบรวดเร็วปุ๊บปั๊บนะบางทีความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคืบหน้าเร็วมากๆคุยกันแป๊บเดียวคุณมีความรู้สึกว่าคุณตกหลุมเขาทันทีหรือเขาตกหลุมเราทันทีนะคะความรักมันกระชับมิตรอย่างรวดเร็วเหลือเกินนะโดยที่บางครั้งบางทีคุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวเลยด้วยซ้ำไปนะคะดังนั้นเนี่ยให้ดูดีๆซะก่อนว่ามันเป็นความต้องการที่นะคะเกิดจากความรักหรือว่าความหลงกันแน่ นะเพราะว่าอาจารย์อยากให้คุณคิดนะคะคิดอย่างมีสติซะก่อนนะอันดับแรกเนี่ยคนที่เขาเข้ามาเนี่ยนะคะเป็นคนที่เราควรจะเดินหน้าต่อหรือเปล่า หรือเขาเข้ามาแบบลักษณะของการที่พึงพอใจคบแล้วก็เลิกมีความจริงใจหรือเปล่าดังนั้นก่อนที่คุณจะเทใจไปนะคะให้ดูให้พิจารณาดีๆซะก่อนนะคะดูให้ดีว่าเรารักนะคะหรือว่าเรากำลังหลงเขากันแน่นะคะ มาดูต่อสำหรับคนโสดนะคะที่กำลังคุยอยู่ความสัมพันธ์จะคืบหน้าหรือไม่ อาจารย์บอกเลยว่าเดือนนี้มันจะมีโอกาสของการที่ได้ตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้คุณกำลังลังเลใจอยู่ นะคะว่าจะเอายังไงดีกับความรักแต่อาจารย์บอกเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะเทใจมาทางคุณเต็มที่นะเรียกได้ว่าคุณกุมหัวใจเขาอยู่หมัดนะคะ ดิ้นไม่หลุดไปไหนไม่ได้นะคะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ตามใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะดังนั้นเนี่ยเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการได้ตัดสินใจว่าจะคบนะคะคนนี้ต่อหรือเปล่าความสัมพันธ์มันกำลังเดินหน้าแต่ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะกำลังลังเลใจอยู่นะคะขอดูในด้านของความสัมพันธ์ของเขานะคะเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่ตรงสเปคถูกใจทุกอย่างถึงแม้ว่าจีบยากแค่ไหนนะอาจารย์บอกเลยว่าเขาจะพยายามเอาชนะหัวใจของคุณนะคะบางครั้งบางทีเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเย็นชานะคะหรือบางครั้งบางทีเขาก็มีความรู้สึกว่าเอาใจคุณไม่ถูกแต่สุดท้ายเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ในด้านความรักความรู้สึกครั้งนี้แล้วเขาจะเดินหน้าต่อดังนั้นเนี่ยมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะชาวราศีธนูนะ มาดูต่อสำหรับคนที่มีคู่กันบ้างนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าเดือนนี้นะคะเขาเรียกว่าพรหมลิขิตชะตาลิขิตจริงๆคุณจะมีเกณฑ์มีข่าวดีในด้านความรักนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการเก็บเงินนะคะหรือวางแผนในเรื่องของความรักที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งอาจารย์มองว่ามีดวงสูงมากๆที่จะสละโสดนะคะขอให้เป็นพรอันประเสริฐนะคะขอให้เป็นโชคดีของชาวราศีธนูนะคะคู่รักคู่ครองของคุณดีมากๆในเดือนนี้มีเกณฑ์ของการที่ลงหลักปักฐานเริ่มครอบครัวใหม่อาจารย์ก็ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จนะคะเป็นครอบครัวที่มีความรักยืนยาวมั่นคงต่อกันและกันนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วกันบ้างนะคะ สถานการณ์การงานเริ่มที่จะดีมากยิ่งขึ้นหรือมีข่าวดีทางด้านการงานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเราหรือแม้กระทั่งคู่รักคู่ครองนะมีโอกาสของการงานดีมากยิ่งขึ้นเช่นการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการบรรจุงานใหม่หรือการงานมีความมั่นคงนะคะสถานการณ์ที่ผ่านมาอาจจะติดขัดเป็นปัญหานะแต่อาจารย์มองว่าเดือนตุลาเริ่มที่จะคลี่คลาย ไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นและสถานการณ์การเงินในบ้านในครอบครัวเนี่ยดีเริ่มที่จะวางแผนการเงินที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งอาจารย์มองว่าทิศทางดวงชะตาชาวราศีธนูในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่เป็นบวกมากๆนะคะ อาจารย์ขอให้คำแนะนำนะคะสำหรับดวงชะตาชาวราศีธนู เดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่นะคะมีโอกาสของความสำเร็จมีโชคลาภเข้ามาเขาเรียกว่าดวงสว่างไสวนะคะดวงรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะและที่สำคัญการเงินจะเริ่มดีมากยิ่งขึ้นนะคะการเจรจาเป็นผลบวกผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจเดือนนี้ชาวราศีธนูบางท่านนะมีเกณฑ์ออกรถใหม่ป้ายแดงด้วยนะคะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์นะคะท่านจะให้คำแนะนำว่าอย่างไรบ้างสำหรับดวงชะตาเรานะคะ จุดเริ่มต้นที่ดี beginning นะคะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในชีวิตนะคะไม่ว่าคุณจะเริ่มงานใหม่บรรจุงานใหม่มีงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาถือเป็นจุดจังหวะของความสำเร็จที่จะเข้ามาในเดือนนี้นะคะการทำสิ่งใดขอให้ตัดสินใจด้วยสติปัญญานะคะแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาจะนำพาความสำเร็จมาให้ complete ค่ะ ขอความสุขความเจริญนะคะไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานนะคะความรักหรือเรื่องการเงินก็ขอให้มีความสุขความสำเร็จในชีวิตนะคะอาจารย์ขอแนะนำพระคาถาชินบัญชรนะพระคาถาเมตตามหานิยมพระคาถาเงินล้านนะคะสวดเสริมสิริมงคลในเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูเฮงเฮงปังปังออเดอร์เข้ามารัวๆการเงินเข้ามาเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของความรักนะคะขอพรพระตรีมูรตินะคะคุ้มครองปกปักรักษาให้ชาวราศีธนูมีความรักที่สุขสดชื่นนะคะ เดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ค้ำชูให้คำแนะนำนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะติดขัดปัญหาสิ่งใดก็ตามนะคะขอคำแนะนำหรือนะคะขอให้ท่านช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นคุณมากๆนะคะรับรองว่าการงานของคุณจะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการทำบุญในเดือนนี้อาจารย์แนะนำนะคะการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะการถวายสังฆทานนะคะหรือการทำบุญทำทานสิ่งใดก็ตามจะเป็นอานิสงส์ผลบุญส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนานะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดวงชะตาชาวราศีธนูนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะคะท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลสามารถติดต่อแอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ขึ้นให้ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดวงการเงินการงานความรักหรือเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้อาจารย์จะดูให้ตั้งแต่ในส่วนของพื้นดวงชะตานะคะดวงประจำเดือนดวงครึ่งปีหลังแล้วก็ดวงครึ่งปีหน้าดูแบบจุกจุกจุใจนะคะรู้ก่อนวางแผนก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ